สวัสดีผมวันนี้เราก็กลับมากันอีกครั้งในเกมเศรษฐีนะครับก็สำหรับอีเวนต์เนี่ยเนาะก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางประจำวัน อะไรเอ่ย <laughs> วันที่ไหนเนี่ยก็คือประจำวันอังคารนะครับผมสำหรับอีเวนต์จี้เครื่องรางครั้งนี้แต่ว่าจริงๆอ่ะคือผมอยากคลิปตั้งแต่วันอังคารแหละแต่ว่าประเด็นหนึ่งมันมีว่าคือเหมือนว่า GM เขา bug อะครับเพราะว่าจี้ใหม่ที่เข้ามาก็คือไอ้บอร์ดกับดักเพชรเนาะ คือ <laughs> มันกัน อยู่ดีอะไอ้เปอร์เซ็นต์การป้องกันได้เป็นอันตรายมันมีถึง 100% อะคือผมก็แบบ what ถ้ากัน 100% เนี่ยคือว่าไม่ต้องกลัวแบบ <laughs> กลัวหุ่นไล่กากลัว อะไรอะตีนแมวกลัวทุกอย่างที่เป็นอันตรายเนาะผมก็เลยแบบไม่กล้าอัดคลิปไปกลัวจะแบบสื่อสารผิดพลาดกับผู้ชมเนาะว่ามันกัน 100% หรือเปล่าเดี๋ยวเผื่อมีใครดูคลิปผมแล้วไปปิดเนี่ยเดี๋ยวผมโดนทัวร์ลงครับ โอเคตอนนี้ก็เขาแก้มาที่เรียบร้อยเนาะสำหรับ บั๊กของจี้ใหม่เนาะคือบอร์ดกับดักเพชรปรับมาเป็น 60% แล้วนะครับก็ 60% เนี่ยก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างรับได้เนาะถึงจะแบบ ไม่ได้ ตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ 60% เนี่ยมันน่าจะไม่ใช่เวอร์ชันเต็มนะครับ ใช่ไหมหรือว่า 60% คืออัปเกรดเต็มแล้ว 60% อ๋อ 60% คืออัปเกรดเต็มแล้วเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงความสามารถของจี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับจี้นี้ก็เป็นจี้ใหม่นะครับผมก็คือบอร์ดกับดักเพชรนะครับ เมื่อตกแรงมากของฉันมีโอกาส 60% ตั้งกับดักสปริงนะครับผมแล้วก็ มีอันนี้ด้วยนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้าม เมื่อเราเนี่ยตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับเราจะมีโอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านทางนะครับผมแล้วก็ ย้ายไปในพื้นที่ใกล้สุดภายในแถวเนาะจำนวน2ครั้งนะครับอันนี้เป็นจำกัดนะครับผมแล้วก็มีการอันตราย 60% นะครับ ส่วน จี้ใหม่นะฮะต่อไปก็เป็นจี้เกาะลางซุปเปอร์นะครับผมก็ ทุกการทอยต่อของฉันเนี่ยมีโอกาส 45% ชาร์จโล่ซุปเปอร์2ครั้งเนาะแล้วก็ มีเนียเทศ2ครั้งเหมือนกัน 80% อันเนี้ยจี้นี้มันเป็นจี้ที่เอาไว้สำหรับคนที่ปิดฮิลดาตัวใหม่เลยเพราะฮิลดาตัวใหม่ไม่มีเนเทศในตัวแล้วก็ ไม่มีโล่ในตัวนะครับ ส่วน อย่างอื่นก็มีเขาบอกว่ามีอีกกับ11จี้เครื่องรางสุดยิ่งใหญ่ที่กลับมานะเดี๋ยวเราก็ไปดูนะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะก็มีจี้เลนหลังทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็น แพ็กเกจพิทักษ์ดอกไม้สีลุงก็คือ ติดตั้งด่านตรวจทอย double เลือกย้ายไปที่ต้องการแล้วก็มีการป้องกันขังคุกเนาะต่อไปก็เป็นจี้ที่ค่อนข้างดีเนาะสำหรับใครยังไม่มีก็ควรจะมีไว้สักหน่อยนะเพราะว่าเป็นจี้ที่ครบถ้วนมากไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ในประเทศเนาะการวิกแล้วก็มีการทาสีด้วย เอาไว้แบบเป็นเหมือนแบบเราลดช่องจี้เลยแต่ใส่จี้นี้ในตัวสำหรับ แต่ว่าแล้วแต่คนที่มีตัวเนาะแต่ส่วนใหญ่ผมปิดมาแล้วแหละจี้เนี่ยก็เลยคิดว่าเป็นจี้ที่ค่อนข้างดีนะครับส่วนในเปอร์เซ็นต์เนี่ยตรงนี้มันจะไม่เป็นเปอร์เซ็นต์แบบบวก7ทีนะครับผมถ้าบวก7ก็จะเป็นอีกเปอร์เซ็นต์นึงนะครับ แล้วก็ปืนหมัดหุ่นไล่กาเนาะจี้เลนหลังก็คือเอาไว้เล่นกับพวกเดทเนาะที่เอาไว้เดินผ่านตัวทั่วไปก็จะมีการอันตรายเนาะแล้วก็ มีทั้งผักแล้วก็มีทั้งสาบหุ่นไล่กาแต่ว่ามันมีข้อยกเว้นด้วยนะครับผมสำหรับจี้เนี่ยเผื่อบางคนที่ปิดมาแล้วแบบสงสัยว่าเฮ้ยทำไม skill ไม่ออกเนี่ย ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราได้ทอยหน้าหลังจากไอ เขาเรียกอะไรจากเดทสมมติถ้าเล่นกับเดทเนาะก็จะมีทอยหน้าหลังในตัวใช่ไหมครับ ก็ skill ก็จะไม่แสดงผลนะครับ skill ผลักแต่ว่า skill สาบยังเหมือนเดิมนะครับผมเราก็จะจบที่ขั้นเดียวเนาะ ต่อไปก็จะเป็น เกาะลอยฟ้ามรกตก็คือเกาะที่มี ป้องกันการทำลายและทาสีในตัวนะครับผมแล้วก็ทอยด้านหลังแบบเกาะเนาะก็คือเลือกเข้าไปที่เราระยะที่เราทอยระยะที่เราทอยได้นะครับ ต่อไปครับผมเป็น หมวกระเบิดไทเทเนียมนะครับผมก็ เป็นหมวก <laughs> ทาสีเนาะยิงระเบิดนะครับผม จี้เก่าละโอ้โหหมวกคนรายการนี่ก็ เก่าเหมือนกัน <laughs> แต่ก็เป็นหมวกที่แบบ เอาไว้เล่นกับตัว เล่นกับเด็กก็ได้เนาะเมื่อก่อนผมก็เคยเล่นแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ละหลังจากใช้บัตรเนาะก็บัตรเชิญกุหลาบก็เป็นบัตร เชิญที่เรียกว่า ค่อนข้างดีนะครับสำหรับบัตรเชิญกุหลาบเนี่ยเพราะว่า ใน turn นึงอะถ้าฝั่งตรงข้ามติดกุหลาบได้เรามีโอกาสชนะสูงมากเลยเพราะว่าเขาจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าตกยกเว้นจะแบบเล่นด่านที่มันมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ลบล้างสถานะหรืออะไรเนาะแต่ว่าคือเราต้องเชิญก่อนนะครับผมแล้วก็ถึงจะบัตรเชิญจะออกเนาะถ้าแบบฝั่งตรงข้ามมาตกอ่ะมันก็จะไม่ออกนะครับมันจะ ไม่เหมือนกับ จี้นี้นะครับผมก็คือเดี๋ยวนะ จี้ อยู่ไหนละ อันนี้ครับผมไอจี้สนามแม่เหล็กเนี่ยก็คือว่าไอเนี้ยมันจะมีเครื่องหมาย slash เนาะก็คือว่า มันแยกกับความสามารถกันนะก็คือว่าไม่จำเป็นต้องเกิดพร้อมกันเนาะสำหรับจี้เนี่ยคือถ้าฝั่งตรงข้ามตกปุ๊บก็คือจะโดนสาบเลยก็คือไม่จำเป็นต้องไม่เหมือนกับไอจี้บัตรเชิญนะบัตรเชิญผมก็มีเป็นเวอร์ชัน dark ด้วย ถ้าเป็นบัตรเชิญอ่ะคือจะต้องให้เรียกก่อนเนาะเรียกและคำว่าและเนี่ยก็คือการเชื่อมกันเนาะก็คือเรียกและมีโอกาส 60% ถึงจะสาบเนาะไม่ใช่แบบ ตกมาแล้วจะสาบเลยเนาะก็ใครที่ปิดก็ ไอตอนที่ไอผมยังจำได้เลยไอตอนที่บัตรเชิญนี้เข้ามาเนี่ย <laughs> มันก็มีแบบคนที่แบบช่วงแรกๆเลยช่วงนั้นผมเล่นแบบไนกี้อ่ะพวกบัตรนี้คือ เล่นกับไนกี้มันมาก ก็มีดราม่าพวกแบบนี้คือบางคน คือผมเข้าใจแหละบางคนเขาอาจจะแบบนึกว่าแบบ ไม่จำเป็นต้องเชิญไงแต่ว่าจริงๆมันต้องเชิญมันด้วยนะครับถึง รู้สึกมันจะมีอีกบัตรหนึ่งอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ละที่ไม่จำเป็นต้องเชิญเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกเมื่อกี้ถึงไหนละ แล้วก็ปลดป้องกันหุ่นไล่กาเนาะก็ สาบหุ่นไล่กากับ ป้องกันการขังคุกนะครับผมแล้วก็ป้องกันการดึงเนาะ แล้วก็ ไม่สามารถขังคุกแบบ victory ได้เนาะถ้าสมมติว่าเราเล่นสายวิกเราจะ แบบพอมีการวิกแล้วเราจะจบลายอ่ะ <laughs> มันก็ไม่สามารถป้องกันการขังคุกได้เนาะแล้วก็จากการผลักด้วยก็คือจากการใช้หมัดชกเราไปที่ landmark นะครับ ส่วนต่อไปก็เป็นจี้สลับพิวเนาะเพราะว่าอีเวนต์นี้ก็จะมีพิวด้วยเนาะเพราะว่า อีเวนต์ของตัวละครเนี่ยยังไม่ออกนะครับผมออกอีกทีนึงก็คือวันที่ เท่าไหร่แล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ16นะครับผม16ก็คือวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยออกวันที่16เนาะผมก็ ไม่รู้กันว่าทำไมเขาใส่มาถึง2อาทิตย์ตอนแรกผมนึกว่าออกวันอังคารเสร็จ สงสัยคนกลัวคนไม่ปิดมั้ง อ๋อแล้วก็จี้นี้ก็มีความสามารถก็คือ ย้ายไปในพื้นที่ของฉันแล้วก็ยิงระเบิดนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ให้เล่นด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ อยากได้เพชรเนาะก็มาเล่นกันได้นะครับผม โอเคหมดแล้วสำหรับอีเวนต์ครั้งนี้ตัวละครตำนานก็ยังอยู่ปกติเลย ก็สรุปสำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมก็จะมีจี้สำหรับคนที่ปิดตัวฮิลด้าใหม่มาเนาะก็คือจี้เรียกว่าอะไรนะ ไอเกาะโล่เกาะล้างโล่ซูเปอร์เนาะเพราะว่า เป็นการชาร์จโล่ในตัวแล้วก็ เนเทสในตัวด้วยนะครับเพราะว่าฮิลด้าตัวใหม่เนี่ยอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะมันจะไม่มีการเกาะล้างกับ พูดผิดครับ <laughs> ไม่มีเนเทสกับไอ้นั้นนะครับกับสร้างเกาะแล้วมันจะเล่นยากเนาะสำหรับฮิลด้าเวอร์ชันเก่าอ่ะมันจะมีไอ้นี้ด้วยโลซูเปอร์ในตัวแล้วก็ยังมีเนเทสในตัวด้วย ก็อย่างที่ผมบอกเนาะ <laughs> ถ้าปิดตัวฮิลด้าจริงอ่ะผมว่าฮิลด้าเวอร์เก่าอ่ะโหดกว่านะครับสำหรับคนที่ปิดเวอร์ใหม่ก็ ต้องมีจี้อ่ะจี้ใหม่เนี่ยเขาคิดไปได้แหละว่าก็ต้องมีนะสำหรับไอ้จี้เกาะ อะไรนะเกาะโลซูเปอร์เนาะผมจำชื่อไม่ได้ละ โอเคหมดแล้วครับส่วนอีเวนต์นี้ผมก็ไม่รู้จะปิดจี้อะไรนะเพราะว่า ไม่มีจี้ไหนคนเล่นเลย อ๋อแล้วก็คืออีเวนต์ที่แล้วผมปิดพิวไปเนาะถ้าเท่าที่เห็นเนาะจี้ที่แบบ คนเลือกกับพิวอ่ะมันต้องเป็นบอร์ดที่ไอไม่ใช่สเก็ตบอร์ดที่แบบนี้นะแต่เป็นต้องเป็นสเก็ตบอร์ดที่มีทาสีเนาะ ผมจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรละเดี๋ยว ขอดูก่อนนะครับ มันชื่อว่าอะไรแล้วอ่ะ บอร์ดอะไรละบอร์ดที่มีทาสีในตัว ไม่ใช่เขียนแบบนี้ผมเขียนผิดเหรอ นี่ปะ ไม่ใช่ paint board เนี่ยรู้สึก paint board กันวิก นี่ครับบอร์ดนี้เลย บอร์ดนี้ก็เหมาะสำหรับเล่นกับ เล่นกับตัวไอ้นั่นนะพิวเพราะว่ามัน มีทาสีตัวเนาะ เดี๋ยวผมอาจจะเล่นพิวให้ดูเนาะสำหรับคลิปไหนสักคลิปนี่แหละ โอเคครับก็ จริงๆมีเวลาอ่านได้เดียวนะครั้งนี้ก็เลยพูดค่อนข้างเร็วนะแบบสรุป ใจความสั้นๆเลย ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับอีเวนต์นี้ก็มีจี้เลนหลังแล้วก็มีจี้สำหรับ ตัวใหม่นะครับ ใช่ตัวใหม่แหละ ฮิลด้าเวอร์ชันใหม่เนาะ ก็สำหรับใครที่มีฮิลด้าก็ ปิดได้นะสำหรับจี้โลส่วนตัวอื่นผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะ combo กับตัวอะไรบ้างเนี่ยโดยเฉพาะจี้นี้เนี่ย จี้นี่เหรอ ไม่รู้อะเล่นกับโค ไม่รู้ผมไม่เคยเล่นโคก็เลยบอกไม่ได้เหมือนกันครับอ๋อยังไม่พูดถึงการสุ่มเลยนี่หว่า ก็การหาสลับอีเวนต์เนี่ยคือมันจะแปลกๆกันเนาะ เมื่อก่อนเราต้องหา A บวกแล้วก็หา A แล้วก็ craft ไปชิ้นส่วนได้เลยใช่ไหมครับครั้งนี้ก็ต้องหา A ธรรมดาก่อน แล้วเอามา craft A บวก แล้วก็ใช้ A บวก5อันเพื่อมา craft 1 S ก็คือเอาง่ายคือเราต้องมีอันเนี้ยทั้งหมด5อันเนาะ ใช่ต้องมีอย่างละ5อันเนาะเราถึงจะได้ 1 S ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาจัดแบบนี้เนาะ <laughs> หรือว่ามันเป็นแบบการหายากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญอะเดี๋ยวนี้มันแบบ GM เขาแบบแจกเพชรเยอะไงเขาต้องแบบ หาทางลดเพชรหน่อยก็คือมันจะมีกล่อง2ประเภทกล่อง2ประเภทนะครับผมสำหรับ ไอจี้ข้างล่างเนี่ยก็คือมีเป็นกล่อง super premium กับกล่องเครื่องรางพรีเมียมเนาะ super premium อะเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มมา2เท่าจากปกติเนาะปกติมันจะ เนี่ยสมมติกล่องเครื่องรางพรีเมียมเนี่ยมันคือ 2.25 กับ 2.25 เนาะ ทำไมเปอร์เซ็นต์มันสูงจังเนี่ย แล้วก็สมมติถ้ากล่องเครื่องราง super premium เนี่ยก็คือ 4.5 4.5 ก็เพิ่มมา2เท่านะครับราคาก็ต่างกัน2เท่าเลย50กับ100เพชร ก็ครั้งนี้เปอร์เซ็นต์สูงนะ เมื่อก่อน A บวกเนี่ยผมคิดว่า ว่ะมันไม่มี A บวกนี่ว่ะก็ประมาณนี้ก็ถูกแล้วนี่ถ้าเมื่อก่อนอาจจะมี A บวก A บวก 1.1% ส่วน A ผมจำไม่ได้เท่าไหร่ ประมาณนี้ส่วนถามว่า เพชรผมหายไปไหนหมดยังไม่ได้ฟาร์มเลยครับผม คงไม่ได้ปิดจี้อะไรหรอกแล้วก็ไม่มีจี้จะปิดด้วย ส่วนจี้ ที่แบบเล่นกับพิวก็เท่าที่เห็นก็มีไม่มีอ่ะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่สำหรับอีเวนต์เนี่ยอยู่ไหนอ่ะเนี่ย เห็นอยู่จี้เดียวว่าจี้ไอจี้เก่าๆไอจี้แหลงมาพร้อมพิวอ่ะไอบอร์ด ตุ๊กตาระเบิดเนี่ยแต่ผมว่า ไม่จำเป็นเท่าไหร่อ่ะเปลืองช่อง <laughs> เปลืองช่องน่าจะเปลืองช่อง โอเคครับผมก็สำหรับ รีวิวอีเวนต์ครั้งนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับผมยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ